สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังที่กำลังติดตามรายการ ห้า แยกข่าวค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเก็บมาคุยคุยมาเล่าค่ะ ในวันนี้นะคะทางสวทภูเก็ตค่ะ ก็จะมาพูดคุยในเรื่องของภารกิจของสภาทนายความจังหวัดภูเก็ตค่ะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะ เอ่อทางภารกิจของทางสภาทนายความจังหวัดภูเก็ตเนี่ยได้มีการช่วยเหลือประชาชนในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการให้ความรู้การลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนนะคะ และทำให้กฎหมายเข้าถึงประชาชนได้อย่างแท้จริง และเป็นการลดช่องว่างนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะดิฉันอยู่กับคุณรุ่งนภาพุทธแก้วประธานสภาทนายความจังหวัดภูเก็ต และคุณเดือนพิไลจำจิตค่ะ ที่ปรึกษาสภาทนายความจังหวัดภูเก็ตค่ะ สวัสดีค่ะ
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 ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกันนะคะ ในเรื่องของภารกิจของทางสภาทนายความจังหวัดภูเก็ตค่ะ อยากให้ท่านประธานสภาทนายความค่ะ บอกเล่าให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทราบค่ะ ในเรื่องของภารกิจของสภาทนายความค่ะ
ค่ะ ภารกิจของสภาทนายความจังหวัดภูเก็ตนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าเราขึ้นตรงกับสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ ซึ่งมีวัตถุประสงค์ก็เผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายให้แก่ประชาชน รวมทั้งน้องๆนักศึกษานักเรียนด้วยนะคะ รวมทั้งการช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายด้วยนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีช่วยเหลือทางผู้ได้รับผลกระทบอะไรต่างๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่เราเสริมเข้ามาในจังหวัดภูเก็ตนะคะ อย่างเช่นที่ผ่านมาก็เรื่องน้ำท่วม แล้วก็มีปัญหาทางด้านสุขภาพอนามัยหรือกฎหมายอะไรเราก็ออกไปช่วยเหลือ อันนี้เป็นส่วนที่เราเสริมขึ้นมานะคะ แต่ส่วนหลักๆก็คือเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายให้แก่ประชาชน และก็ช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายด้วย นอกจากนั้นในการที่เราช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันก็ต้องมีในหน่วยงานนะคะ เรื่องของสวัสดิการ เรื่องของการยกระดับวิชาชีพให้ความรู้ทางกฎหมายแก่เพื่อนๆทนายด้วยกัน นั่นก็คือวัตถุประสงค์หลักของสภาทนายความค่ะ
แล้วก็เพื่อที่จะให้กฎหมายเข้าถึงประชาชนได้ด้วย
ถูกต้องค่ะ เพราะ
ค่ะ
ค่ะ
เราจะมีการเผยแพร่กฎหมายทางสถานีวิทยุด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า
ค่ะ
เมกะเฮิรตซ์ค่ะ
ค่ะ
อืมใช่
ทุกวันเสาร์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกา เรามีออกทั้งภาคภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพื่อให้คนที่อยู่ในภูเก็ตไม่ว่าคนไทยหรือต่างชาติ เราอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจะบอกได้ว่านี้เป็นพันธกิจรวมทั้งสภาทนายความจังหวัดภูเก็ต และก็ทางกรมประชาสัมพันธ์ด้วย ที่ต้องการที่จะให้กฎหมายเนี่ยเข้าถึงประชาชนอย่างแท้จริง อย่างที่คุณเดือนพิไลได้กล่าวไปนะคะว่ารายการของเรานะคะ รายการคุยคุยคุยกฎหมายกับสภาทนายความจังหวัดภูเก็ตนะคะ เป็นการจับมือกันระหว่างสองหน่วยงานเราที่จะส่งข้อมูลข่าวสารด้านกฎหมายเนี่ยไปถึงประชาชน ไม่ใช่เพียงแต่ชาวไทยเท่านั้น เป็นชาวต่างชาติด้วยนะคะ เป็นรูปแบบสองภาษา อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจของทางสภาทนายความนะคะ ในการที่จะทำให้ทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกชนชั้นเข้าถึงกฎหมายได้อย่างแท้จริงค่ะ
ค่ะ ต้องขออนุญาตใช้คำว่า
ค่ะ
เราอยากจะลดความเหลื่อมล้ำนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สร้างความเป็นธรรมให้กับสังคมนะคะ โดยที่พวกเราก็ได้ออกเผยแพร่ความรู้กฎหมายอย่างเป็นประจำสม่ำเสมอทางด้านสถานีวิทยุทุกๆวันเสาร์นะคะ จะเป็นรายการที่คุยสบายๆ
ค่ะ
แล้วก็สามารถทำให้กฎหมายเข้าใจง่าย เพื่อจะให้พี่น้องประชาชนได้ฟังและเข้าใจ หรือถ้ามีปัญหาคำถามก็ติดต่อเข้ามาได้ยังทางรายการนะคะค่ะ
ค่ะ จะบอกค่ะ
เพื่อให้ให้ให้นักกฎหมายดูแบบว่าเป็นมิตรเป็นอะไรที่เป็นพี่เป็นน้องหรือว่าเป็นอะไรที่ไม่ได้ขึงขังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เพราะว่าพอพูดถึงกฎหมายแล้วทุกคนก็จะกลัวไม่อยากไปยุ่งเกี่ยว
ค่ะ ค่ะ อาจจะกลัวใช่ค่ะ
ใช่
ไม่ยุ่ง
ใช่
ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับมันนะคะ อย่างเช่นว่าที่เราจะดูแลกันกันและกันได้นะคะอ่าอย่างพบเห็นใครกระทำความผิดทำร้ายร่างกายกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็สามารถแม้จะเราจะไม่ได้เป็นผู้เสียหายก็เข้าไปกล่าวโทษได้นะคะว่า
ค่ะ
ค่ะ
เพราะมันเป็นความผิดแก่แผ่นดินอะไรพวกนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ฉกชิงวิ่งราวทำร้ายร่างกายกันอะไรพวกนี้ค่ะต้องช่วยเป็นหูเป็นตากันเพื่อให้ทุกๆคนได้อยู่กันอย่างสงบสุขแล้วก็มีความสุขด้วยกันทุกคน
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีใครเดือดร้อนเสียหายนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วลองนึกถึงดูว่าถ้าเราตกอยู่เป็นผู้เสียหายเนี่ยถูกการกระทำถูกใครกระทำเนี่ยแต่ว่าไม่มีใครอยากจะมายุ่งเกี่ยวกับกระบวนการกฎหมายเลยนะคะไม่มีใครมาเป็นพยานเพราะกลัวจะต้องถูกข่มขู่ถูกได้รับอันตรายถูกอะไรต่ออะไรนะคะก็เลยไม่อยากให้มีใครมายุ่งเกี่ยวกับกระบวนยุติธรรมหรือกฎหมายนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยวันนี้จะบอกว่าอยากจะช่วยให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาช่วยให้สังคมเราได้มีความสงบสุขนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ตรงส่วนนี้นะคะเราก็ต้องไม่กลัวนะคะที่จะมาเป็นพยานเราต้องเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่จะช่วยดูแลซึ่งกันและกันแล้วเราก็จะอยู่กันอย่างสงบสุขเหมือนสมัยก่อนเราอย่าคิดว่าตอนนี้เศรษฐกิจดีแล้วเราต้องต่างคนต่างอยู่
ค่ะ
อืม
ถ้าเราต่างคนต่างอยู่สังคมเราจะสุขไม่ได้นะคะเราต้องช่วยกันดูแลกันแล้วการเป็นพยานเราก็มีการคุ้มครองพยานใช่ไหมคะท่าน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ประธานไม่ต้องกลัวว่าเป็นพยานแล้วคุณจะได้รับความเดือดร้อน
มีมีค่ะ ค่ะ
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 อืม
ก็คือทุกทุกคนมีส่วนเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเรื่อง
ถูกต้องค่ะ
ใช่ค่ะ
กฎหมายด้วย
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ซึ่งทราบมาว่าทางสภาทนายความจังหวัดภูเก็ตเนี่ยค่ะ มีเขาเรียกว่าทนายอาสาเพื่อที่จะช่วยเหลือแล้วก็เข้าถึงประชาชนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
ค่ะ
ของเรามีทนายอาสาซึ่งไปนั่งให้คำปรึกษาแก่พี่น้องประชาชนอยู่ที่สถานีตำรวจปัจจุบันมีอยู่สองสถานีนะคะ
ค่ะ
มีที่สถานีตำรวจภูธรเมืองภูเก็ตแล้วก็สถานีตำรวจป่าตองนะคะ
ค่ะ
สองแห่งนอกจากนั้นในในส่วนของสถานีตำรวจเนี่ยพวกเรานั่งทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ
ค่ะ
นะคะก็สามารถเข้าไปปรึกษาปัญหากฎหมายได้หรือว่าถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนอาจจะเข้าไป แจ้งความร้องทุกข์ต่อทางตำรวจนะคะตำรวจจะมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของคดีแพ่งเป็นการผิดสัญญาจ้างก่อสร้างอย่างเงี้ยเขาชาวบ้านจะชอบนึกว่าถูกโกงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ความจริงก็เป็นเรื่องทางแพ่งก็เข้ามาปรึกษาทนายอาสาที่นั่งอยู่ในโรงพักนั้นได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็พูดถึงว่าออกบ้านแล้วก็ไม่เสียเที่ยวนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างนั้น
ค่ะใช่ค่ะ
เรานำคนส่วนน้อยไปหาคนส่วนใหญ่โดยให้ทนายเราไปนั่งประจำการอยู่ตอนนี้ได้สองสถานีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เร็วๆนี้ได้มีข่าวดีนะคะเพิ่งได้รับทราบเมื่อวานว่าที่ภูเก็ตเราอาจจะได้อนุมัตินะคะอีกสองสถานีเพิ่มที่เราเสนอไปก็คือหนึ่งก็สถานีตำรวจภูธรที่ฉลองนะคะตำรวจฉลองอีกแห่งหนึ่งก็ที่ถลางนะคะซึ่งเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พื้นที่ที่อำเภอถลางยังไม่มีทนายอาสาไปนั่งประจำการอยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งพ่อแม่พี่น้องอาจจะอยากท่าฉัตรไชยหรือถลางเชิงทะเลอย่างเงี้ยถ้าเดินทางมาในเมืองอาจจะเดินทาง
อาจจะไม่สะดวก
ลำบากไม่สะดวกเราก็เลยไปอำนวยความสะดวกให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหากว่าเปิดได้ทั้งสองสถานีก็จะเปิดในวันจันทร์หน้านี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง
ค่ะ
กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะค่ะ
ค่ะ
ยังไงเดี๋ยวเราก็จะประกาศเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งในเพจของสภาทนายความตอนนี้ก็สดๆร้อนๆก็รอหนังสืออยู่นะคะ
ค่ะ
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 ค่ะอย่าง
ค่ะ
นะคะ
ที่ท่านประธานสภาทนายความได้กล่าวไปนะคะว่าการที่มีทนายอาสาอยู่ในโรงพักต่างๆเนี่ยบางทีเนี่ยบางคนอ่ะคุณผู้ฟังอาจจะคิดว่ากฎหมายเนี่ยเป็นเรื่องที่ไกลตัวมากๆแล้วคือเราไม่อยากแบบการเข้าถึงทนายเนี่ยมันจะยากมากๆเลยนะคะ
ค่ะ อืม
คุณผู้ฟังบางคนประชาชนบางคนอาจจะมีความคิดอย่างนั้นแต่การที่มีทนายอาสาอยู่ตามโรงพักจุดจุดต่างๆเนี่ยค่ะเป็นการที่ทำให้ประชาชนเข้าถึงกฎหมายได้ง่ายขึ้น
ถูกต้องค่ะ
อย่างได้คุยกับคุณเดือนพิไลไปก่อนหน้านี้ว่าทนายไม่ได้น่ากลัวนะคะ
ใช่ค่ะทนายยังน่ารักทุกคนนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องกลัวทนายค่ะเพราะว่าอ่าตอนเนี้ยทีมทนายอาสาเราพยายามที่จะเข้าไปถึงโรงพักต่างๆเพื่อที่ว่าคุณเข้ามาแล้วคุณจะได้ขอคำปรึกษาเพราะทนายอาสาที่โรงพักมีหน้าที่ในการให้คำปรึกษาตามกฎหมายฉะนั้นคุณไม่ต้องที่จะต้องไปหาทนายสำนักงานไหนหรืออะไรยังไงในเบื้องต้นถ้าคุณไปที่โรงพักคุณปรึกษาเบื้องต้นกับทนายอาสาก่อนได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับคุณผู้ฟังนะคะที่มีข้อร้อนใจหรือว่ามีปัญหาในเรื่องข้อกฎหมายเนี่ยอย่างที่ได้กล่าวไปก็คือไปที่ภูเก็ตตอนนี้มีอยู่สองสถานีก็คือ
ใช่ค่ะ
สถานีตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตนะคะกับอีกหนึ่งสถานีก็สถานีตำรวจที่ป่าตองนะคะ
ป่าตองค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังมีที่ศาลจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้จะนั่งประจำการทุกวันจันทร์พุธและศุกร์ค่ะสามวันค่ะ
ค่ะ ก็จะย้ำให้คุณผู้ฟังฟังอีกทีหนึ่งนะคะว่าทางสภาทนายความจังหวัดภูเก็ตเนี่ยอยากให้กฎหมายเข้าถึงพี่น้องประชาชนทุกคนจริงๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะในเรื่องของทนายอาสาแล้วทางสภาทนายความได้มีการลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือประชาพี่น้องประชาชนด้วยไม่ใช่เพียงแค่ในเรื่องของให้คำปรึกษาข้อกฎหมายนะคะแต่ว่ายังลงพื้นที่ในการให้ความช่วยเหลือของผู้ที่เดือดร้อนด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ส่วนนี้นะคะเป็นส่วนของเฉพาะสภาทนายความจังหวัดภูเก็ตนะคะที่เรา
ค่ะ
อ่า เขาเรียกอะไร รวบรวมกันเพื่อที่จะช่วยเหลือดูแลคนที่ได้รับผลกระทบจากคดีความ ในการที่จะออกพื้นที่ไปสอบถามสอบข้อเท็จจริง ว่าคุณได้รับผลกระทบจากคดีนี้เป็นอย่างไร เพราะว่าบางท่านเป็นผู้เสียหายแต่ อ่า ผู้เสียหายเนี่ยก็จะได้รับเงินเยียวยาจาก
ค่ะ
กฎหมายอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ผลกระทบของครอบครัวตรงส่วนนี้เรามองว่าผลกระทบของครอบครัวเนี่ยมันจะเป็นพื้นฐานอีกส่วนหนึ่งที่จะเป็นองค์ประกอบในการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุที่ผิดกฎหมายขึ้นมา อย่างเช่นถ้าครอบครัวลำบาก
ค่ะ
ถามว่าบางครั้งคนเราอาจจะมีความคิด เขาเรียกว่าเป็นความคิด อ่า ความคิดสั้นๆนะคะ ความคิดที่แบบว่าเพื่อช่วยเหลือตัวเองในช่วงสั้นๆ ก็อาจจะไปกระทำความผิดอะไรต่างๆ เพื่อให้มีรายได้หรือมีอะไรหรือแก้ปัญหาได้ เราก็เลยต้องออกพื้นที่ไปเพื่อช่วยเหลือชาวบ้าน
ค่ะ
อย่างเช่นที่ผ่านมาเราได้มอบรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า
ค่ะ
ให้กับผู้ได้รับผลกระทบรายหนึ่ง เนื่องจากว่า อ่า เป็นผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็ อ่า ไม่สามารถที่จะทำมาหาได้รายได้ เพราะเนื่องจากว่าสุขภาพก็แย่ มือไม้อ่อนแรง
ค่ะ
ก็สามารถที่จะทำขนมและขับรถได้ เมื่อสอบข้อเท็จจริง นอกจากข้อเท็จจริงที่เรื่องของเงินเยียวยาที่ท่านประธานได้เข้าไปช่วยเหลือ แล้วก็ประสานงานให้ได้รับตรงส่วนนี้แล้วนะคะ ก็ อ่า เราก็จะช่วยในส่วนของว่า อ่า คุณทำอะไรนะปัจจุบัน แล้วตอนเนี้ยบ้านถูก อ่า เขาเรียกไฟถูกตัดใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ถูกยึด ก็ได้เข้าไปช่วยจากกองทุน กองทุนส่วนนี้เป็นเงินที่ได้รับบริจาคนะคะ ไม่ได้มาจากว่าส่วนหนึ่งส่วนใดของภาครัฐ
ค่ะ
แต่มาจากว่าส่วนของ อ่า พี่น้องเพื่อนๆรวบรวมกันมาเพื่ออยากช่วยเหลือสังคมที่เรามองว่าทนายอาสาไม่ใช่แค่ให้คำปรึกษาแต่เราเข้าถึงถึงความรู้สึกแล้วก็ป้องกันความเดือดร้อนต่างๆด้วยค่ะ
ค่ะความเดือดร้อน ค่ะก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือเข้าถึงประชาชนในทุกมิติเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็เป็นถือว่าเป็นการป้องกันก่อนเกิดเหตุด้วยแล้วก็ในเรื่องของการเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนด้วยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจหลักของสภาทนายความจังหวัดภูเก็ตค่ะนอกจากนี้นอกจากจะมีการช่วยเหลือมีเรื่องของทนายอาสายังมีการให้ความรู้ในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานองค์กรต่างๆนะคะอย่างที่ทราบว่ามีเขาเรียกว่าศาลจำลองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มีกิจกรรมศาลจำลอง
ใช่ค่ะก็ขออนุญาตนะคะว่าทุกๆปีวันที่
ค่ะ ค่ะ
เจ็ด สิงหา คมนะคะ จะเป็นวันระพีนะคะซึ่งเป็นวันที่พวกเรานักกฎหมายรำลึกถึงพระบิดากฎหมายไทยนะคะพระองค์เจ้าระพีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราก็ภารกิจของสภาทนายก็ไปเผยแพร่ให้ความรู้กฎหมายแก่นักศึกษา ก็ที่ราชภัฏนะคะ จะมีนิติศาสตร์ราชภัฏนะคะ
ค่ะ
เราก็เลยไปจัดสรรจำลองให้น้องๆได้ดูกันว่า วิธีการ กระบวนคดีจะเป็นยังไง จะแสดงตั้งแต่ข้อเท็จจริงไปเลยนะคะ
ค่ะ
ข้อเท็จจริงอย่างคดีคร่าวๆบิ๊บให้นิดนึงว่าข้อเท็จจริงเกิดอย่างนี้นะ แล้วก็จะเข้าสู่กระบวนศาลจำลอง ก็จะมีท่านผู้พิพากษานั่งนะคะ ท่านอัยการ และมีทนาย มีผู้ต้องหา ก็มีพยานนะคะ มาแสดงให้เห็นจริง แล้วก็ใส่ครุย แล้วก็แสดงให้ให้ดูนะคะ ว่ากระบวนพิจารณาจะเป็นยังไงเพื่อให้น้องๆได้สัมผัสถึงสิ่งที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุด
ค่ะ เห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะคะค่ะ
นะคะ ใช่เพื่อน้องๆจะได้เห็นไปว่าอ้าวเวลาทำงานมองในอนาคตว่าน้องๆเนี่ยจบนิติศาสตร์แล้ว ปริญญาตรีแล้ว จะไปต่อเส้นทางไหน อยากจะเป็นทนาย อยากจะเป็นอัยการ อยากจะเป็นผู้พิพากษา อยากเป็นตำรวจ เราก็มาจำลองให้ดูนะคะ ว่าแต่ละอาชีพเขาปฏิบัติหน้าที่ทางด้านไหนนะคะ ปีนี้เราจะมีนักจิตวิทยาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
อืม
ด้วยอ่ะ
พี่เดือนเป็นนักจิตวิทยาเองค่ะ
อ๋อค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ได้
ก็นอกจากนอกจากศาลจำลองแล้วเรายังให้ความรู้กับประชาชนทั่วไปด้วยใช่
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ไหมคะท่านประธาน
ใช่ ค่ะ
อย่างเช่นโรงเรียนต่างๆที่เราไปออกให้
อ่า
ค่ะ
ความรู้กัน
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็น
หน่วยงานองค์กรค่ะ
กลุ่มสตรีใช่ไหมคะ
ใช่กลุ่มสตรี
ค่ะ
ค่ะ
ที่ผ่านมาก็มี ในพื้นที่ตำบลฉลองนะคะ กลุ่มสตรีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นเรื่องการทำร้ายร่างกายอะไรอย่างเงี้ย จะยังไงดีจะป้องกันแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
กันไว้ดีแก้แล้วในแง่กฎหมายจะยังไงได้บ้างค่ะ
ค่ะ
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 ค่ะนี่ก็เป็นบทบาทของทางสภาทนายความจังหวัดภูเก็ตนะคะมีการให้ความรู้มีการให้ความช่วยเหลือนะคะแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นการลดช่องว่างระหว่างกฎหมายกับประชาชน
ค่ะ
กับประชาชน
ได้อย่างแท้จริงเลยค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางสภาทนายความจังหวัดภูเก็ตขอบคุณท่านประธานสภาทนายความและท่านที่ปรึกษาค่ะที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ
ได้ค่ะ ยังไงในวันศาลจำลองก็ขอเรียนเชิญด้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้าใครที่สนใจก็เข้าไปดูได้นะคะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ห้องเทียนสิรินธรนะคะ ไอตึกสีม่วงอะค่ะ
ค่ะ
เวลาบ่ายโมงนะคะ วันที่ เจ็ด สิงหาคมนะคะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ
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 ก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังค่ะสำหรับในวันนี้นะคะกับเก็บมาคุยคุยมาเล่าได้สาระความรู้กันไปเต็มๆนะคะกับสภาทนายความจังหวัดภูเก็ตค่ะวันนี้ดิฉันกัญญาณัฐนาครัตน์และทีมงานสวทภูเก็ตและทางสภาทนายความจังหวัดภูเก็ตต้องขอลาคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ